วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปดู AI ที่ญี่ปุ่นกันนะคะ ให้ทายว่าเขาเนี่ยนำมาใช้ทำอะไรนะคะ ทราบหรือเปล่าว่าวันนี้นะคะประชากรแมวของญี่ปุ่นนะคะถือว่ามากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเพราะว่าคนญี่ปุ่นชอบเลี้ยงแมวค่ะแล้ววันนี้เองนะคะดูเหมือนว่าเขาจะนำเทคโนโลยีมาทำให้สุขภาพของแมวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นสามารถตรวจจับเรื่องของความเจ็บป่วยของน้องแมวได้มากขึ้นด้วยนะคะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากบรรดาบริษัทสตาร์ทอัพนะคะที่แรกก็คือราโบนะคะบริษัทสตาร์ทอัพที่พัฒนาเป็นปลอกคออัจฉริยะนะคะเขาเรียกว่า Cat Lock นะคะก็คือใส่ปลอกคอให้กับน้องแมวเนี่ยแหละค่ะให้เจ้าของสามารถที่จะติดตามกิจวัตรความอยากอาหารข้อมูลสุขภาพของแมวได้โดยในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะคะทางลาโบเขามีแผนจะเพิ่มฟีเจอร์ถ้าที่จะติดตามการนอนหลับด้วยนะคะเหมือนคนเลยเนี่ยนะคะที่จะให้ AI เนี่ยวิเคราะห์ข้อมูลที่เก็บข้อมูลจากปลอกคอของแต่ละแมวแต่ละตัวเทียบกับประวัติทางการแพทย์ของแมวประมาณสัก สามหมื่น ตัวที่เขามีอยู่เพื่อแจ้งเตือนให้กับเจ้าของทราบถึงปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะเรื่องนี้นะคะ ซี อี โอ ของทางราโบยูกิโกะอิโยะนะคะเขาบอกว่าแมวในญี่ปุ่นเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวขึ้นแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยให้พวกเขาอยู่กับเจ้าของได้นานที่สุดนะคะส่วนยูเนียมนะคะซึ่งเป็นสตาร์ทอัพด้านอาหารแมวค่ะก็เตรียมที่จะเปิดตัวขนมแมวสี่ชนิดใหม่ในเดือนนี้เหมือนกันนะคะมีส่วนผสมของทางโปรไบโอติกแล้วก็สารอาหารอื่นๆด้วยที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของตับแล้วก็ลำไส้ของน้องแมวนะคะซึ่งบริษัทตั้งเป้าว่าจะขายขนมแมวเนี่ยได้ถึง สี่แสนสามหมื่น ชิ้นในปีงบประมาณนี้แล้วก็ระดมทุนไปห้าสิบสี่ล้านเยนนะคะหรือประมาณสัก สิบสองล้านหกแสนบาทจากบริษัทร่วมลงทุน ดับเบิลยู Ventures แล้วก็อโนบากะค่ะเพื่อใช้ในการทำตลาดแล้วก็พัฒนาธุรกิจรวมถึงต่อยอดด้าน AI มาใช้ให้น้องแมวอยากทานขนมมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนทางด้านของไอซุกิโมโตะ ซี อี โอ ของยูเนียมนะคะบอกว่าเขาเนี่ยต้องการสนับสนุนสุขภาพของแมวสูงวัยผ่านทั้งทางอาหารแล้วก็การดูแลจากสัตวแพทย์ซึ่งก็มีแผนที่จะขยายไปสู่บริการดูแลสัตว์ที่บ้านในอนาคตด้วยถามว่าประชากรแมวมากน้อยแค่ไหนที่ญี่ปุ่นนะคะข้อมูลจากสมาคมอาหารสัตว์เลี้ยงญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าจำนวนแมวเลี้ยงในญี่ปุ่นเนี่ยแซงหน้าสุนัขเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ ไปอยู่ที่ แปดล้านสี่แสนตัวนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะคะน้องแมวเนี่ยมีถึง เก้า ล้านตัวในญี่ปุ่นนะคะโดยทางด้านของโทชิกิยามาโมโตะซึ่งเป็นสมาคมผู้บริหารจากสมาคมอาหารสัตว์เลี้ยงญี่ปุ่นนะคะบอกว่าตอนนี้ความต้องการสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นซึ่งหลักๆเลยก็มาจากช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะผู้คนใช้เวลาอยู่บ้านมากขึ้นก็เลยพยายามนะคะที่จะเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนเนื่องจากว่าน้องแมวเนี่ยก็ดูแลง่ายกว่าน้องหมาก็เลยตัดสินใจเลี้ยงแมวมากขึ้นอายุขัยเฉลี่ยของแมวเพิ่มขึ้นเช่นกันไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นที่อายุยืนนะคะแมวญี่ปุ่นก็อายุยืนค่ะอายุขัยเนี่ยนะคะสูงสุดเป็นประวัติการ สิบ ห้าจุดเจ็ดเก้า ปีทีเดียวนะคะ เกือบเกือบสิบหก ปีนะคะ ถ้าเทียบกับอายุมนุษย์ก็เท่ากับ เจ็ดสิบเก้า ปีของมนุษย์เลย แปลว่าไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นอายุยืน แมวญี่ปุ่นก็อายุยืนมากที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะอยากจะกระตุ้นให้เจ้าของเนี่ยพาน้องแมวไปหาสัตวแพทย์มากขึ้น ก็เลยมี Carelogy นะคะที่เขาพัฒนาแอปพลิเคชันที่สามารถระบุความเจ็บปวดของแมวได้ ซึ่งเป็น AI นะคะที่เขาจะนำมาใช้ในเทคโนโลยีนี้ แล้วก็เขาจะนำรูปภาพของแมวประมาณสัก หกพัน ภาพนะคะทำร่วมกับมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่ามหาวิทยาลัยนิฮง แล้วก็สอน AI เนี่ยให้รู้จักสัญญาณความเจ็บปวด ห้า ประการที่นักวิจัยเขาระบุไว้ อย่างเช่นหูค่ะ ที่ถูกดึงออกจากกันนะคะ ก็แปลว่าอาจเริ่มมีอาการที่ไม่ค่อยดีและ หรือไม่ปากก็เกร็งนะคะ ใครเลี้ยงน้องแมวก็จะรู้ว่าถ้าปากเริ่มเกร็ง ก็อาจจะเริ่มส่งสัญญาณความเจ็บป่วยขึ้นได้นะคะ ซึ่ง Carelogy มีแผนที่จะเพิ่มฟีเจอร์การขับเคลื่อนด้วย AI เร็วๆนี้ แล้วก็จะติดตามความเจ็บปวด ปริมาณน้ำที่แมวดื่ม แล้วก็ตัวบ่งชี้อื่นๆนะคะ เพื่อให้ทราบนะคะว่าเจ้าน้องแมวเนี่ยนะคะ ต้องไปหาคุณหมอหรือว่าสัตวแพทย์แล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้ก็จะช่วยให้สัตวแพทย์วินิจฉัยได้ง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ